เฮ้ยอย่ากดหยุดกล้องเด้อตี้ นั่นไงได้ยินเสียง โอ้โหไฟนกหวีดใหม่ ยังกับ แยกสถานีวิทยุอะเจ้าใจแอนนี่เหมือนกับซูเนโอะ ถ้าเป็นนายใช่ไหมที่เอากางเกงของฉันไป
เงียบนะ
ไม่ใช่นะเอ็นฮะ โกหก แล้วของพวกนี้อะไร แล้วของพวกนี้คืออะไร เปล่าของพวกนี้ไม่ใช่ของของฉัน โกหกนายนั่นแหละคนร้ายตัวจริงนายจะทำให้ฉันอับอายขายหน้าโดนแก้ข้าเลย โธ่
เงียบนะเงียบ
เอ็น โอ้ยแค่ ตุ๊บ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 
น้อง ไม่ยินเสียงอะไร
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ไม่ยินเสียง
ได้ยินละ เจ้าโนบิตะนี่มันหายหัวไปไหนของมันเนาะ พอเจ้านายไม่อยู่แล้วไม่มีอะไรสนุกสนุกทำเลยเนาะแอนเนาะจริงด้วยอ่ะ เอ้ย คล้ายกันด้วยแล้วหรือไงฮะ เดี๋ยวเราก่อนเราให้300แล้วถึงจะ